Come on man Come on man เพื่อดูดยัง ไผดูดไอ้ยังวะ
มันจะเหตุตัว โดดเลย
ไปตอนนี้
ความบวกไหมเนี่ย
ของดี ของดีอยู่นี่นี่เอง
ไม่ไง
เอา
เอา
ไอ้น็อต
ว่าไงว่าไง
เอา เขียวอย่างไอ้มีอยู่30นัดหนึ่งไหม ใส่ปืนยังใส่ปืนไอ้กระสุนเลี้ยงๆปะ เอา นั่น เออกระสุนเขียวปะ
ไม่มากันสักทีนะครับ
ถ้า เอา
ก็จะตายหาแล้วนะครับ
ไป
ไล่นะครับ
ไม่ทำป่วยอะไรวะ
เจิดไป
ปืนก็หาอยู่นานๆแหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก
ก็มีเท่าเดิมแหละ
โอ้โหเกือบตก เจอระเบิดไป ไหนวะนี่ เอามันนี่ ดอกสองครับผม ไปแล้ว
แจ๋วครับ
ใช้แบตมันตายกันหมดแล้ว เอา เก่ง เย่หมดตี
ล่วง เว้ย
เอาว่า เอาว่าเกาะม่วงที่ต้องการ
เอากด F กด
เอฟ
F มาครับ F ไปนะ
เอาเอฟครับ
เอาถึง
<laughs> ไม่จำไหนยิ่งอย่ามาสองตัวพุ่นนะหัว ยิ่งนอกไว้พุ่น
กดเกาะว่านั้นไอ้น็อตมา น็อตไว้หรือวะ
<laughs>
เราไอ้มาโคเอฟอีกที
โอ้กระสุนเหลียงเต็มเลยใครอยากได้มาแบ่งกับพี่ได้มี262นัด โคตรเยอะ
ฟาด ฟาดนะ
โอ้โหอย่างเยอะพี่น้อง
หลายว่าหลาย
ตอนนี้มี302นัดแล้ว มาเอากับพี่ได้ ตอนนี้มีประมาณ400นัดนะ
เยอะไม่เยอะก็พิจารณาดูนะครับ
300 ครับขวางหักค่ากระเป๋าดีกว่ากับไม่พอแล้วนี่ไม่พอใช้นะนี่
หลายว่าหลายเดี๋ยวข้ามกระเป๋าเอาร้องมือหมด
หากระเป๋าครับดีกว่า
ดูครับ
สครบแล้วเนี่ย
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแค่ได้ต้องใช้กระเป๋าม่วงอ่ะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แค่กระเป๋าเต็มอ่ะ
336นัดแล้วเนี่ยโอ้โห จะยิงถึงไหมเนี่ย อ้าว
เนี่ย ใช้ที่ครับใช้ที่ละสองช่องเลยอ่ะ
<laughs>
เราต้องใช้ทีละช่อง
อะไรก็คนละจ มันแบ่งกันได้ ต่อคิวกันไง เราก็ต่อคิวเอา ปะเด็กๆไปกันเถอะ
อ่า
ต้ม
ก็พร้อมบวกแล้วอะครับ
เขาอิ่มแล้วเหรอครับ
ต้ม มั่ว
เยอะไม่เยอะก็พร้อมบวกแล้วครับ
อยากโดนช้อนแกงอะครับผม
ไม่พร้อมหรอกนะ ได้ใหม่แล้ว
โอ้โหเกาะโคตรเยอะเลย ยาก็เยอะ แบ่ง รวยรวยรวย
ว่า ปาดเบียดลงขึ้นว่ะ
แปดอันแล้วเนี่ย
ตรวจออกดิ
<laughs> มีใครจะแบ่งเอาไหมมีกระสุนสีส้มอยู่400นัดแล้วน่ะ โอ้โห
ว่า หลายว่าหลาย
436 เอาสัก500นัดไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแค่
ยิงไม่หมดแน่เลย
400 นัด
ยิงไม่หมดดอกบาทเลย มีคนหวนแต่ไอ้เจิดนี่ไปตัวนี้ เห็นมันเปลี่ยนมาเป็นไอ้กระเป๋าม่วงแล้วเนี่ย
ค่อยๆคุณจีบหน่อยลองข้ามไหม
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยข้างล่าง เอามัน มึงตาย
พูดอีกนึงเลยวะ
มึงตาย ข้างล่างข้างล่างเลย ไม่ไง ก่อฟ้าก่อฟ้า Reloading
ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็แค่น็อกกลางอากาศ
ตายไป มันอยู่ข้างล่างนั่นนี่ ในบ้านบอกว่าสแกนดิ นั่นไงกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่สแกน ไหนวะ
เนี่ยครับ
เบิร์ดครับผมเบิร์ดครับอ๋อ หมดจ้า หุย หุย ของเยอะจังวะ
มีพี่น็อตเอาโหพี่น็อตพี่น็อตสโมกกี้บายเพย์
<laughs> อ่ะเอาให้อันนึง
มีแต่เสียง
เพื่อทีมอย่างปองเลงมากัน นี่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 โอ้เยอะจัดจัดไม่ไงระเบิด เออ เออพอถึงมา สัตว์
เนี่ยเตรียมตัวเมื่อนอกจังไหน ก็ไม่แม่นหรอกครับแค่โยนระเบิดโดน
เออ
น็อกเลยอะครับ
นี่นี่นี่ ก็สาดไปครับหมดแม็กครับผม
เห็นบ่เห็นบ่ข่อยยิงอยู่นี่ เห็นบ่นี่ข่อยยิงอยู่นี่
นอกแล้ว เอาว่ามันจะชูบอ่ะ ไปมาแล้วป้า ไปกูด้วยน็อก
โอ้ยบักผีเอ้ยอย่างไอ้
ใช้แป๊บใช้แป๊บ อ้า
โอ้โหวันเนี้ย
โอเค
เดี๋ยวน็อตเอาเลย
ไปไหนแล้วมา
เอาลิตันเอาลิตัน
ก่อแตกหนึ่ง ออกแล้วออกแล้วออกแล้วแม่ไปแล้ว
กดกระสุนเล่นๆแล้วครับ
นี่นี่ ก่อแตกก่อแตก
ต้องหลังคาไหม
หลังคาเหรอโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอย่างไรวะ
แม่งไม่ชุบใครเลยมั้ง
มันเยอะจังวะ Come on man โอ้ หลายแล้ววะ ไอ้กอดทองมึง อู้ใครวะ แม่งลงกันแล้ว
นี่
โอเค หมดยัง หาท่านแตะกอแตะแล้วกอแตะแล้ว บังโลบังโล โอ้มันเดือดจังวะเนี่ยโอ้ยกูจะตายวะเออ เอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ
ได้ไงวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น็อกอยู่กับแชมเปี้ยนได้ไง
อะไรวะมั่วช่วยหมดเลย